สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับอ่ะ คลิปแรก ปีใหม่ครับนี่คลิปแรกของปีครับนี่ ติดแล้วครับนี่ยังไม่ได้ใส่ดินนะครับนี่ ดูครับนี่ เอา ดูแต่รถไถก็ยังไปยากเลยครับนี่รถไถ โอ้เสียงรถไถเนี่ยไปจนสุดตรงนี้ ฟรี่ลอยๆอยู่รถไถก็ได้ คลิปแรกของปีครับนี่หมานเลยครับนี่ <laughs> โอ้ตาย หนานายเอ้ยหนานาย ซ้ำมาหลอกยางอ่อยเขาก็ซื้อๆได้นี่ครับนี่ยางมาแต่พูด เบิ่งครับพูดยางมาแต่ทางโค้งพุ่นไหมครับพุ่นแมคโคร ซ้ำมาหลอกยางอ่อยเขา เอ๊ะ บ้าล้อเราจะถ้อยดินมาหนีก่อนบ่เหรอ เอา เดี๋ยวรอชมครับอีกสักครู่ครับนี่ เอา สงสัยน่าจะทอยมามั้งครับนี่ดิน ตักเที่ยวละ100ครับนี่จะคุ้มไหม นี่
หนา แกหนาบูดเลย
<laughs> เบิ่งครับพูดในหนายืนหนาเสมอลืมเซ้ยครับโอ้ย ผมละเงิ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ดหลายบ่ได้คิดยัง จักรถเข้ามาจักเขาจะคุ้มมือบ่คุ้มโอ้ยข่อยละเงิดหลาย
วันนี้กี่เทื่อแล้ววันนี้นะ
ใน5เที่ยวหมดวันนี่ <laughs>
บ่าย 3แล้วครับตอนนี้ บ่าย 3 จะครึ่งแล้ว
น้ำมันกับว่าท่านใดอยู่ค่ะน้ำมัน
ไปกราบตัวบอกเมียเขาก่อน
โอ้ ดูครับนี่ มีแต่น้ำนะครับนี่ ดูครับดินชุ่มนะครับนี่ โอ้ สมอง อะไรนี่นาชื่ออะไรนะ <laughs> ที่พูดกันหนารถอะชื่ออะไรนะ <laughs> โอ้ ตาย เรื่องครับนั่น ซ้ำมาเกาเอาฟางออกจากหน้าเขาซื้อไหม มาแล้วครับมาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา ตากดินไว้สักอาทิตย์หนึ่งนี่แข็งนะครับนี่ เดินมายังมาจมให้แมคโครอยู่ครับ <laughs> เขี่ยเขายังนักหนาเดี๋ยวเขารถไถมาสั่นวะ <laughs> โอ้
ฉีดพวกนะ
เงินได้ด่าไอ้ดี ยางมาจมเซ้ยนั่นน่ะ บ่ได้หูขี้หูดางหยังเขาดอก หน้าบูดแล้วครับผุนเอาแกเห็นบ่ผุน
ดูนาตะแกผม
<laughs> โอ้ จักศอกหนึ่งยังไข่เด้อ เครื่องเขียวยังบ่ฮอดเลยแหมครับ FC เบิ่งเอาโลดอุ้ย
มี FC ด้วย
นี่ FC ตัวยงอ่ะนี่ FC นี่
ใคร
อ่ะเดี๋ยวรอส้มตอนใส่กันเดียวกันครับ
แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องดูนะ
อ๋อ
คุยรู้เรื่องแล้ว พวกใครรู้เรื่อง
ตัวนี้ก็เป็นนา หน้าของนายหนาเองครับนี่ จักสีแดงออกฟองไดบุนี่ ได้มันคักเสือมือบ่คักแล้วจะมาพักบุ้งเกิดไหมพี่น้องปล่อยแล้วเงิน คือจิซุ่มเติบอยู่ดอกครับพักบุ้งขึ้น
เฮ้ยมึงไปบนไอ้พดทำไมมึง พดกินเหล้ามันเนี่ย พดกินเหล้าไอ้พดที่มึง
คลิปเหนียว7 นาทีก็พอแล้ว
เข้ารถไถไปดันตูด
ใครจะถ่ายคลิปให้
เป๊ะ เข้ารถไถดันตูดให้เด้ง ออกได้ไงตรงนี้ก็อยู่แล้ว
เร็ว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 จะถ่ายคลิปนี่เร็วเร็ว
ไอ้นี่ก็จ้องแต่จะถ่ายคลิปกันเว้ย
อ่ะ6 ล้อนี่เดี๋ยวเอารถไถดันตูดครับนี่
ฮะ ใส่แล้วดันตูดออกมาถึงนี่มันจะออกได้นี่ พ่นไม่โคมันแปลงไงได้
ไปถอยดันตูด6 ล้อออก ไมโครเขาไม่ดันออกด้วยนั่น เว้นติคอเขาไม่สีจงอางบิดเบี้ยวเบิดอยู่หัน
ดูคนขับรถไถครับ
ดูนี่ไอ้ยักษ์ตีนโตครับนี่คนขับรถไถนี่
เดี๋ยว
ไปตามออกรถ เดี๋ยวจะเฮ็ดเอาเถอะแม่นรถเฮาดอก บ่ดังไว้เจ้าของเขาจะได้ยิน ตามรถตามมึงไรก็ตามบ่ให้เบิด
เดี๋ยว
แม่นรถเฮาดอก
ดูทำไมดูทำไม เล็งเหรอ โอ้โห โอ้ฝีมือ
นาก็เป็นหลุมหมด เอ้า ดันนาบ่ทันก็เอานี่กอออกหางขี้เมากอทางหน้าเอา ใช่ เอาใส่เลยครับในดิน มันจะออกพ้นแมคโครหรือเปล่านี่หกล้อเนี่ย ใส่ตูดใส่ก้นพังเบิด นี่แหละครับคือว่าจะได้เงินร้อยเขาโอ้ยแต่ละ
บอกว่าไผสิกล้าบอก เดี๋ยวสิว่าเว้าลำไรอีกละ บอกรถหกล้อน่ะนะ เราบ่ได้หรอกเว้ย เดี๋ยวเราตักเที่ยวนึงมันก็ได้ ออกไปบ่ได้ก็ยกน้ำโพด
มันชีวิตแมคโครติดนี้แต่โพดนี่ซ้ำนี่ดินก็โอบล้อเหรอ เออ
เลยสิบ่เต็มนี่เหลือน้อยเดียวนึงแกก็ได้
เอา รถยังไม่ได้ขยับเลยครับนี่ติดแล้วนี่ ดูครับนี่ รถใครแรงครับช่วยเอามาวิ่งให้ผมหน่อยครับนี่ทางอย่างนี้นี่ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ผมว่าไม่รอดตรงนั้นนะครับนะหัวคะนานั่น ว่าจะหอดหัวคะนานั่น เอา ดูว่าจะไหวไหม เอาไป โอ้ สบายสบายครับนี่ รถไถใหญ่ไม่ต้องกลัวครับนี่ ไม่ใช่ใหญ่แต่รถครับคนก็ใหญ่ด้วย
พี่เอาไว้แต่ข้างเรา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ